ยำผักหละ กิ๋นกับหอมแดง พริกแห้งคั่ว สวัสดีเจ้า ปะกับป้านอมเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้จะมาทำยำผักหละ ก็มีผักหละยอดผักชะอมงามๆเลยนะเจ้า นี่ป้าเก็บหลังบ้านมาเจ้า ประมาณสองกำมือเจ้า ยำผักหละเป็นอาหารทางภาคเหนือนะเจ้า ทำง่ายๆ มาตรงนี้เลยเจ้า นี่เป็นพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า แล้วก็เกลือ น้ำปลาร้าต้มสุก ผงชูรส เอาผักหละไปนึ่งก่อนนะเจ้า ผักหละนี่ป้าล้างมาแล้วนะเจ้า ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกเนาะ ระหว่างรอก็เอาพริกแห้งมาคั่วก่อนนะเจ้า พริกนี่บ่ได้ใส่หมดนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาไว้ตัดเดี๋ยวเนาะ ไปดูผักที่นึ่งไว้ก่อนว่าสุกหรือยัง โอ้ สุกแล้วเจ้า ปิดไฟเลยเนาะ ใส่กระเทียมลงไปตำก่อนเจ้า ตักแบ่งออกมาครึ่งนึ่งนะเจ้า ข่าใส่ลงไปเจ้า ตามด้วยพริกแห้งคั่ว ใส่ไปแปดเก้าเม็ด ความเผ็ดตามชอบเลยนะเจ้า หอมแดง ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตำให้แหลกเลยเจ้า หอมพริกแห้ง ข่า กระเทียม หอมแดง พริกแห้งคั่วเนาะ หอม ประมาณนี้นะเจ้า ผักตี้นึ่งสุกแล้วมาเด็ดก่อนนะเจ้า จะเด็ดหรือว่าจะซอยก็ได้นะเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเนาะ ก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า แล้วก็เอาพริกตี้ตำแล้วลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่ไปสองช้อนแล้วกั๋นเจ้า ตามด้วยผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็คนหื้อเข้ากั๋นเจ้า ตั้งกระทะ เทน้ำมันสำหรับผัดลงไปเล็กน้อย จะผัดหื้อหอมๆ ก่อนเนาะ กระเทียมตี้ตักแบ่งออกไว้ตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไป เอาไปผัดหื้อหอมก่อนนะเจ้า กลิ่นหอมมาเลยนะเจ้า ปิดไฟเจ้า ปิดไฟ เสร็จแล้วเนาะ ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะเจ้า ยำผักหละ มาเจ้าเพื่อนๆ ปี้น้อง กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า